Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. I will always live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down.
สวัสดีครับ ยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะมาดูนะครับไมตี้ X นะ Toyota 2L นะครับ คันนี้มีปัญหาความร้อนนะ ตาน้ำข้างเสื้อสูบตัวนี้นะทะลุ นะครับผุ ตัวเนี้ยมันผุมันทะลุไปแล้วนะครับ ปั๊มมันทับอยู่นะครับ ผุมาก นะคันนี้เนี่ยระบบ น้ำนะ ทางเดินน้ำค่อนข้างแย่นะครับ ดูสภาพ นี่ฝั่งนี้ เป็น oil cooler นะ เห็นไหม นี่คือผลที่ไม่ได้ใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ หัวลูกสูบสูบ4เนี่ยก็มีรอยน้ำเข้าด้วยนะครับ นี่ ทางเดินน้ำสังเกตว่าจะแดงมากนะเห็นไหม นี่ แดง ไม่ได้ใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ จะเป็นสภาพนี้ ก็ ลูกค้าสั่งโอเวอร์ฮอนนะทำลูกปอกแหวนใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็พวกวาล์วอะไรอย่างงี้นะ ทำทั้งหมดนะครับไหนไหนได้รื้อแล้ว ก็ ทำทั้งหมดจะดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเอาข้อเหวี่ยงออก หมุนเครื่องเลย มาดูฝาก่อน นี่ ฝาสูบนะครับ แดงแปด นี่นะ เดี๋ยวถอดเปิดอ่างนะครับ เปิดอ่างเครื่อง ตัวนี้เป็นเฟืองราวลิ้น นี่ฝาหน้ายังต้องลุ้นอยู่ว่าจะได้เปลี่ยนหรือเปล่านะเพราะว่ามันผุมากเลย เดี๋ยวลองล้างทำความสะอาดดูนะครับ แล้วดูน็อตแต่ละตัวนะ มองแทบไม่เห็นหัวน็อตแล้ว นี่ สภาพ ล้างเหนื่อยอะคันเนี้ย นะข้างๆ อย่างที่ให้ดูตอนต้นคลิปเนี่ย ข้างๆในตอนแรกมองไม่เห็นเครื่องเลยมองไม่เห็นเลขเครื่องเลขอะไรเลยหัวน็อตก็ไม่เห็นนะครับดินเยอะมากเพราะว่าเครื่องมันรั่ว นะ เอาบล็อกลมมาช่วยกัน ลากบล็อกลมมาประแจมา ประแจมาตบฝั่งนี้ออก ตอนนี้ก็ถอดน็อต รอบอ่างออกก่อนนะ อ่างของไมตี้เนี่ยค่อนข้างจะบางนะครับบางมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเจอกาวแน่นๆเนี่ย ตอน แซะออกก็ส่วนมากอ่างจะคดนะครับ ถ้าเกิดว่ารถ Toyota ไมตี้ของใครที่เคยทำอ่างมานะครับรั่วคออ่างบ่อยๆนะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่สาเหตุของอ่างรั่วบ่อยๆเนี่ยก็คืออ่างมันคดนะครับดัดเข้ารูปไม่ได้นะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอ่างนะครับ ทากาวไปแล้วมันไม่อยู่ มันเบี้ยวอ่ะ มันไม่ประกบกับตัวเสื้อสูบนะครับ แล้วก็เจอช่างหลายๆท่านนะที่เปลี่ยนซีลคอหน้านะครับของ Toyota Mighty นะซีลคอหน้าจะอยู่หลังเฟืองตัวนี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะเราจะต้องเอาเฟืองออกก่อน บางท่าน เอาเฟืองออกไม่ได้เพราะว่ามันแน่นมากนะครับ แน่นแน่นจริงๆนะไมตี้บางคันเนี่ย เอายังไงก็ไม่ออกนะครับ ก็อาจจะต้องทำลายเฟืองตัวนี้ทิ้งนะครับทำลายเฟืองเอาสว่านนะสว่านเจาะนะครับเจาะแทงเข้าไปเนี่ย นะทำลายเฟืองทิ้งเลยเปลี่ยนทั้งเฟืองนะครับ ถ้าคันไหนที่มันออกยากๆก็คือเปลี่ยนเฟืองใหม่เลยเฟืองใหม่มันมีขายอยู่นะ เผื่อใครเจอนะ ผมก็เมื่อก่อนก็เอาสว่านแทงทิ้งประจำอย่าไปใช้ไฟนะครับอย่าไปใช้ไฟแก๊สเผานะ อันตรายกับข้อเหวี่ยงนะครับ ใช้สว่านดอกคมๆแทงทำลายเฟืองเอานะครับแล้วก็ค้อนค่อยๆตีออก นะจะดีกว่าอย่าไปใช้ไฟ ไม่แนะนำนะครับ พยายามประณีตอย่าให้อ่างคด ออกมาแล้ว น้ำมันเครื่องคันนี้เหนียวมากนะ ก็ถ้าทำการโอเวอร์ฮอนแล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องเกรด สูงๆได้นะครับ ใช้ได้ อย่าไปใช้เบอร์ต่ำมากนี่ดูไส้ในเขา ไมตี้เอ็ก ก่อนทำการ ยกข้อเหวี่ยงนะก่อนที่จะยิงพวกน็อตจับ เมน ข้อกับก้านสูบออกก็ต้องเอา ไอ้เฟืองหน้าตัวนี้ออกก่อนนะ เอาเฟืองออกก่อนแล้วก็เอาฝาหน้าเนี่ยออกนะฝาหน้ามีเนียม ฝาหน้าชิ้นเนี้ยมันจะแยกออกจากเสื้อได้นี่เหลือน็อตอยู่ นะครับเดี๋ยวจะดูด เฟืองตัวนี้ออกก่อนนะ ตรงนี้มีประเก็นด้วยนะ เป็นประเก็นกระดาษ การดูดเฟืองเขาเหวี่ยงออกนะก็ใช้อุปกรณ์ดูดเฟืองแล้วก็น็อตนะครับตัวประมาณนี้เบอร์10นะเกลียวนี้ ยาวก็ประมาณนิ้ว2นิ้วนะโดยประมาณ ร้อยใส่รูนะครับ แต่ว่า ตอนที่ก่อนจะใส่นะให้ระวังด้วย ระวังตัวแกนที่เราใช้ยันเนี่ยมันจะไปโดน เกลียวของ มูเล่ข้อเหวี่ยง นะ เดี๋ยวจะไปโดนเกลียวข้อเหวี่ยงเสียหายนะครับ ต้องหาแหวนเนี่ย ยันไว้ด้วย ตัวนี้ใช้เป็นแหวนที่ถอดออกจาก มูเล่ไดชาร์จของ วีโก้นะที่ถอดทิ้ง มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับนี่ ประแจเบอร์10มา ประแจเบอร์10 ถ้าเกิดว่า ไปอยู่ในรถนะเปลี่ยนซีลข้อหน้า ก็ค่อนข้างลำบากนะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ดูดเพราะว่ามันแคบมากนะครับต้องถอดหม้อน้ำ เพราะว่าแกนตัวดูดเนี่ยมันยาวมากนะ โอเค ประแจขันเลยเบอร์27ออกไหม ขยับไหม ยิ่งถ้าคันไหนตอนติดตั้งเนี่ยทาจระบีมาด้วยนะทาจระบี ตรงรูมูเล่เนี่ยพอจระบีมันแห้งแล้วแบบเหนียวเหนียวยิ่งกว่ากาวอีก นะ นี่มาละ ใกล้ออกแล้ว น้องหนิม ระวังร่วงนะ
ดึงออก
นี่เห็นไหม สวยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ นะครับ ใช้วิธีนี้เอาออกนะเฟือง นี่ ใช้ได้นี่เห็นไหมซีลข้อหน้าจะอยู่ลักษณะนี้นะซีลข้อหน้าของ ไมตี้นะ 2L นะครับ ก็ถ้าจะเปลี่ยนซีลข้อหน้าก็ต้องคุยกันล่วงหน้านะว่า ถ้าเกิดว่าตัว ไอเนี่ยเฟืองเนี่ยมันเอาออกไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องทำลายนะ เพราะว่าพื้นที่ในการทำงานเนี่ยคารถมันค่อนข้างจะแคบ แคบมากนะ มายิงเมนออกเมนข้อเมนก้าน เครื่องมือพิเศษก็ค่อนข้างจะต้องเยอะหน่อยนะทำเครื่องเนี่ย ลูกบล็อกนะครับ บล็อกพิเศษด้วย ค้อนยาง ชาร์ปก็ต้องเก็บออกด้วยนะ พอเอาลูกสูบออกมาแล้วก็ต้อง ตี mark นะครับสำหรับรถที่ยังไม่เคยรื้อบางทีเขาไม่มี mark ให้นะ ก็ mark ข้างๆก้านสูบนะครับใช้เหล็กตี mark เอา นะอย่าให้มันสลับกัน
จับใส่ไป
เอาสูบ3ออก ไม่เป็นไร
ติดกระเมาข้างหน้า
ออกแล้ว ทีนี้ก็หมุนเข้าเวียง เอาสูบที่เหลือขึ้นมา ค่อนข้อออก ข้อจากข้างหลังออกมา พอยิงน็อตฝาหน้าออกจนหมดก็ค่อยๆเคาะออกนะ ติดน็อต โอเค ออกละ เดี๋ยวฝาหน้าดูอีกทีหนึ่งว่าไหวหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมีนะเป็นประเก็นนะครับ มีประเก็นอีกชั้นหนึ่ง ประเก็นรู้สึกจะติดไปกับฝาหน้าใช่ไหม
ละลายแล้ว
อ๋ออยู่นี่ นี่ประเก็นเขา
เขียน
นี่เป็นประเก็น นี่นะครับ โอเคลูกสูบออกทั้ง4ลูกนะครับมายิง เมนเข้าเวียงออกทีนี้ เบอร์19มา แล้วก็จะมีตัวนี้นะ ฝาซีลข้อหลังเนี่ย ต้องแงะออกก่อน ไว้งี้เลยปล่อยมันเดี๋ยวยกออกพร้อมข้อเวียง เอายิง โอเค ส่วนตัวประกับเมนนะเขาจะมี mark มาให้แล้ว1 2 3ไม่มีนะมี4 5เนี่ยเขามี mark มาให้จากโรงงานแล้วไม่ต้องไปตีนะครับ แต่ว่าตัวก้านเนี่ยเขาไม่มี mark ก็ต้องมาสร้าง mark เอาเองเอาถอดออก ค้อน ข้อเหวี่ยงก็ โอเคนะครับได้อยู่เพราะว่ามีปัญหาแค่เรื่องความร้อนข้อก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เพราะว่ารถมันวิ่งดีอยู่แต่ว่า น้ำมันมีฟองอากาศในช่วงที่เครื่องร้อนนะครับอย่างวิ่งมาจอดนะ มันร้อนมีฟองอากาศออก ข้อเหวี่ยงก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะ เพราะว่าเครื่องก็ไม่ถึงกับน็อกนะนี่ข้อสวยๆ ก็เดี๋ยวดู ว่าตัว ชาร์ปอกชาร์ปก้านกันรุนเนี่ยมัน มีความผิดปกติหรือเปล่ามีหลวมมีอะไรไหมนะครับ ถ้าหลวมก็เปลี่ยน ถ้าไม่หลวมก็ใช้ของเดิมหรือว่าจะเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับชุดหนึ่งมันก็ไม่กี่บาท นี่คือกันรุนนะ นี่กันรุนเขา เวลาใส่กันรุนเนี่ย หลายๆคนบางทีแบบหลง ทางด้านที่มีตัวหนังสือนี่นะเอาหันหา เหล็ก ทางด้านร่องน้ำมันเนี่ยหันหาข้อเหวี่ยง นะครับ นี่ โอเคเอายก เรียบร้อย นี่จบแล้ว นี่ก็รื้อนะวิธีการรื้อ อย่างถ้าเรายังไม่แน่ใจว่า พวกชาร์ปเนี่ย ชาร์ป main พวกนี้จะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าจะเอาออกมาทำความสะอาดก็ เอาเหล็กแหลมนะครับเหล็กแหลมอะไรก็ได้นะ ขีดหลังชาร์ปไว้นะ ขีดไว้ให้เป็นรอยนะครับอย่างตัวนี้เป็น standard อยู่เห็นไหม STD นี่คือ standard นะก็เอาเหล็กแหลมเนี่ยขีดนะขีดไว้เป็นเส้นก็ได้ตัวที่1ก็1เส้น1ขีดอะไรอย่างงี้นะ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีดอะไรอย่างงี้นะ ขีดไว้นะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่หลงนะถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่ามันไม่เสื่อมมันไม่เสียเงี้ยเราไม่อยากเปลี่ยนอยากใช้ตัวเดิมนี่ ก็โอเคนะใช้ได้ ชาร์ปนะชาร์ป main ใช้ได้อยู่นะชาร์ปอกเนี่ย ไม่เสียนะ นี่เห็นไหม รถวิ่งมาหลายแสนโลแล้วนะ นี่ยังใช้ได้อยู่นะ สวยอยู่นะครับ แต่พูดถึงมันก็ไม่กี่ร้อยนะตัวพวกชาร์ปพวกนี้ไม่แพงนะครับ ราคาไม่เท่าไหร่ อย่างเวลาเราจะ mark การสูบนะตี mark ข้างๆนี้นะ อันนี้สูบไหน สูบ1ก็ตี1 1นะเพราะว่า ก้านใครก้านมันประกับใครก็ประกับมันนะอย่าไปปนกันมั่วนะครับตีข้างๆนี้ ตี mark ไว้นะ ส่วนลูกสูบเนี่ยคันนี้ผมเปลี่ยนนะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนปอกเปลี่ยนแหวนนะทำใหม่ทั้งหมด overhaul นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาส่งลงกลึงนะครับ ส่งไปให้เขาทำอัดปอกอัดอะไรนะตัวนี้ oil jet ก็ต้องถอดออกด้วยนะเข็มฉีดน้ำมันนะครับ เข็มฉีดน้ำมันของ ลูกสูบก็ต้องถอดออกก่อนส่งลงกลึงนะก็ต้องล้างทำความสะอาดดีๆ นะครับ เทคนิคการโอเวอร์ฮอนเครื่องนะ การรื้อการประกอบก็ทำกันได้อยู่แล้วนะสำหรับช่างนะครับแต่ว่า มันมา ดูกันที่การทำความสะอาดนะแล้วก็ ตอนโอเวอร์ฮอนเสร็จเนี่ย ถ้าฝีมือละเอียดจริงๆน้ำมันจะต้องใสนะครับ น้ำมันเครื่องจะต้องใสนะครับใสปิ้งเลยนะไม่มีเขม่านั่นแหละแสดงว่าทำความสะอาดภายในเนี่ยดีมากนะครับ นะ นี่ดู น็อตก็ไม่ค่อยเยอะนะน็อตพอๆกับมังกรนะเผลอๆน้อยกว่ามังกรนะเพราะว่าอุปกรณ์ภายในของ Mighty X เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าถ้าส่งลงกลึงเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะทำบ่าทำวาล์วปรับตั้งวาล์วนี่เดี๋ยวให้ดูวาล์วก่อน ดูวาล์วของไมตี้ก่อนนะเคยเห็นของมังกรไปแล้วเนาะมาดูวาล์วของไมตี้กันนอนฝาสูบลงของมังกรเนี่ยมันเป็นวาล์วแบบที่ว่าขันน็อตตั้งเอานะแต่ว่าไมตี้ไม่ใช่นะครับ นี่ ไมตี้เขาปรับตั้งอย่างนี้ตามความหนาของถ้วยวาล์วความหนาจุดนี้นะ นี่คือการปรับตั้งของเขาจะมีเป็นเบอร์นะครับ จะมีเบอร์อยู่ ว่าความหนาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะต้องใช้ตัวไมโครมิเตอร์นะเป็นตัววัด ความหนาอย่างนี้นะ วัดความหนาปรับตั้ง ส่วนมากก็ถ้าบางที่เขามี ถ้วยวาล์วไว้หลายๆเบอร์ก็จะง่ายนะครับ พอเอาตัวเพลาลิ้นวางนะแล้วก็ feeler เสียบ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ตามสเปคเขาก็จะเปลี่ยนถ้วยวาล์วนะแต่ว่าบางที่ไม่มีก็ จำเป็นที่จะต้องเจียนะ ถอดมาดูดิ กดลงสลึกเลยเด็กดูดอ่ะ นี่ ก็ถ้าเกิดว่าอู่ไหนไม่มี ถ้วยวาล์วสำรองนะครับ ก็ต้องเจียนี้เจียข้างล่างนี้นะครับ บางที่เขาก็จะเห็นผมเคยเห็นนะเขาเจียตรง ดอกวาล์วตรงนี้ นะก็แล้วแต่ นะครับ แต่ส่วนมากเขาจะเจียตรงนี้กัน ลดความหนามันลงเอาเป็นตัว หัวเจียนะ เป็นรูปทรงกระบอกอะ เจียลงนะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเจออู่ไหนที่เขามีถ้วยวาล์วสำรองเยอะๆก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะความหนาความบางลดลงอะไรเงี้ย นี่วิธีการปรับตั้งของไมตี้นะครับ ปรับตั้งวาล์วนะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะเกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่าอาการเนี้ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง นะจะต้องปาดบ่าเจียวาล์วจะต้อง เสริมบ่าวาล์วไหมนะครับแล้วก็จะต้องเปลี่ยนอะไรอะไรบ้างนะประเก็นฝาสูบอะไรมายังไงนะครับของ TFR D-Max เนี่ยเคยลงให้ดูแล้วเดี๋ยวมาดูของ ไมตี้ กันบ้างนะ คันนี้ก็จะมี เกี่ยวกับท่อนบนก็จะเป็นฝาสูบนะ ทำใส่หน้าฝาสูบนะครับท่อนล่างก็จะตีปอกนะ ตีปอกเปลี่ยนแหวน ทั่วๆไปโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ครับตอนนี้ใกล้จะแสน Subscribe แล้วนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเคคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ